อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบสดุดีบทที่ 97 ถึง 99 โรมบทที่ 16 ประจำวันพุธที่ 17 สิงหาคม 2022 สดุดี บทที่ 97 อำนาจปกครองของพระเจ้า พระยาเวห์ทรงครอบครองจงให้แผ่นดินโลกเปรมปรีให้แผ่นดินชายทะเลมากมายนั้นยินดี เมฆและความมืดทึบอยู่รอบพระองค์ความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์ ไฟลุกอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์และเผาคู่อริของพระองค์รอบข้างเสีย ฟ้าแลบของพระองค์ทำให้พิภพสว่างแผ่นดินโลกเห็นและสั่นสะท้าน ภูเขาละลายอย่างขี้ผึ้งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เฉพาะพระพักตร์ของเจ้านายแห่ง แผ่นดินโลกทั้งสิ้น ฟ้าสวรรค์ป่าวร้องความชอบธรรม ของพระองค์และชนชาติทั้งสิ้นเห็นพระสิริของพระองค์ ทุกคนที่นมัสการรูปเคารพที่อวดในพระเท็จได้อับอายพระทั้งสิ้นก็กราบลงต่อพระองค์ สิโยนได้ยินและยินดีและเมืองทั้งหลายของยูดาห์ก็เปรมปรีข้าแต่พระยาเวห์เพราะคำพิพากษาของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์องค์ผู้สูงสุดเหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น พระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องอย่างสูงเหนือพระทั้งปวง บรรดาผู้รักพระยาเวห์เอ๋ยจงเกลียดชังความชั่วพระองค์ทรงอารักขาชีวิตผู้จงรักภักดีของพระองค์พระองค์ทรงช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากมือคนอธรรม ความสว่างถูกหว่านแก่คนชอบธรรม และความชื่นบานถูกหว่านแก่คนใจเที่ยงธรรม ท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรมจงยินดีในพระยาเวห์และจงยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ สดุดีบทที่ 98 สรรเสริญพระผู้ทรงพิพากษาโลก จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ เพราะพระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆพระหัตถ์ขวา และพระกรบริสุทธิ์ของพระองค์ให้ได้ให้ชัยชนะแก่พระองค์ พระยาเวห์ทรงให้ชัยชนะของพระองค์ประจักษ์ พระองค์ทรงเปิดเผยความชอบธรรมของพระองค์ต่อสายตาบรรดาประชาชาติ พระองค์ทรงระลึกถึงความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ต่อวงศ์วานอิสราเอล ที่สุดปลาย แผ่นดินโลกทั้งสิ้นได้เห็นชัยชนะของพระเจ้าของเรา แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์จงโห่ร้องด้วยความยินดีและร้องเพลงสดุดี จงร้องเพลงสดุดีพระยาเวห์ด้วยพิณเขาคู่ด้วยพิณเขาคู่คอด้วยเสียงเพลง ด้วยเสียงแตรและเสียงเป่าเขาสัตว์จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานเฉพาะพระพักตร์พระมหากษัตริย์คือพระยาเวห์ ให้ทะเลกับทุกสิ่งอยู่ในนั้นคำรามอีกทั้งพิภพกับบรรดาผู้อาศัยอยู่ในนั้น ให้กระแสน้ำตบมือของมันให้บรรดาเนินเขาร้องเพลงด้วยความยินดีด้วยกัน เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลกพระองค์ทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรมและทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม สดุดีบทที่ 99 สรรเสริญพระเจ้าในความบริสุทธิ์ของพระองค์ พระยาเวห์ทรงครอบครองให้ชนชาติทั้งหลายตัวสั่นพระองค์ประทับเหนือเครูบให้แผ่นดินสั่นสะเทือน พระยาเวห์ใหญ่ยิ่งในสิโยนพระองค์ประทับอยู่สูงเหนือชนชาติทั้งปวง ให้พวกเขายกย่อง พระนามอันยิ่งใหญ่และน่าคล้ามกลัวของพระองค์บริสุทธิ์ของพระองค์พระองค์บริสุทธิ์ ข้าแต่กษัตริย์ผู้ทรงฤทธานุภาพผู้ทรงรักความยุติธรรมพระองค์ทรงสถาปนาความเที่ยงธรรม พระองค์ทรงกระทำความยุติธรรมและความชอบธรรมในยาโคบ จงยกย่องพระยาเวห์พระเจ้าของเราจงนมัสการที่แท่นรองพระบาทของพระองค์ของพระองค์บริสุทธิ์ โมเสสและอาโรนอยู่ในพวกปุโรหิตของพระองค์ ซามูเอลอยู่ในพวกที่ทูลออกพระนามของพระองค์ด้วยท่านเหล่านั้นได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบท่าน พระองค์ทรงตรัสกับท่านทั้ง พระองค์ทรงตรัสกับท่านเหล่านั้นจากเสาเมฆ พวกท่านได้รักษาพระโอวาทและกฎเกณฑ์ที่พระองค์ประทานแก่ท่าน ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงตอบท่านเหล่านั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยกโทษท่านเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นผู้ตอบแทนการกระทำผิดของท่านเหล่านั้นด้วย การยกย่องพระยาเวห์พระเจ้าของเรา และจงนมัสการที่ภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะพระยาเวห์ พระเจ้าของเราบริสุทธิ์ อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบโรมบทที่ 16 คำทักทายส่วนตัว ข้าพเจ้าขอฝากของสาวใช้เราไว้กับพวกท่านคือ เฟบีผู้เป็นมัคคณายิกาในคริสตจักรคนเคลีย กรุณารับนางไว้ให้เป็นสมกับฐานะธรรมิกชนในองค์พระผู้เป็นเจ้าและโปรดปรานให้ช่วยเหลือในทุกสิ่งที่นางต้องการเพราะนางได้ช่วยอุปถัมภ์คนมากมายรวมทั้งข้าพเจ้าด้วย ขอทักทายมายังนางปริสคา และ อาร์ควิลาผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ ซึ่งได้เลี้ยงชีวิตผู้ช่วยชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอขอบคุณเขาทั้งสองไม่เพียงข้าพเจ้าคนเดียวแต่คริสตจักรทุกแห่งของคนต่างชาติด้วยและขอฝากคำทักทายมายังคริสตจักรที่อยู่ในบ้านเขาด้วย ขอฝากคำทักทายมายัง เอเปเนทัสที่รักของข้าพเจ้าผู้เป็นคนแรกที่เข้ามาเชื่อในพระคริสต์ในแคว้นเอเชีย ขอฝากคำ ทักทายมายังมารีผู้ที่ ตรากตรำเพื่อท่านทั้งหลายขอฝากคำทักทายมายังอันโคนิคัสกับนางยูเนีย พี่น้องร่วมชาติซึ่งเคยถูกจำจองร่วมกับข้าพเจ้าเขาทั้งหลายสองคนเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในหมู่พวกอัครทูตทั้งได้อยู่ในพระคริสต์ก่อนข้าพเจ้าด้วย ขอฝากคำทักทายมายังอัมพลีอาทัสที่รักของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากคำทักทายมายังอูรบานัสผู้ร่วมงานกับเราในพระคริสต์และยังสถาคิสที่รักของพระเจ้าขอฝากคำทักทายมายัง อาเปลเลสผู้ที่เคยพิสูจน์ความภักดีต่อพระคริสต์ขอฝากคำทักทายมายังคนในครอบครัวของอาริสโทบูลัส ขอฝากคำทักทายมายัง เฮโรดิโอน น้องร่วมชนชาติของข้าพเจ้า ขอฝากคำทักทายมายังคนในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ในครอบครัวของนาราซิซัส ขอฝากคำทักทายมายัง ตีเฟนาและตีโฟสาผู้ที่ตรากตรำในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอฝากคำทักทายมายังนางเปอร์ซิสที่รักผู้ที่ปฏิบัติงานมากมายในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากคำทักทายมายังรูฟัสผู้ที่ทรงเลือกไว้ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและมารดาของเขาซึ่งเป็นมารดาของข้าพเจ้าด้วย ขอฝากคำทักทายมายังอาสินครีทัส ฟเลโกน เฮอร์เมส ปัสโลบัสเฮอร์มัสและบรรดาผู้พี่น้องที่อยู่กับเขาเหล่านั้น ขอฝากคำทักทายมายัง ฟีโลโลกัสนางยูเรียและนางเนเรอัสกับน้องสาวของเขาและอิลิมปัสกับบรรดาธรรมิกชนที่อยู่กับพวกเขา จงทักทายกันด้วย ธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ บรรดาคริสตจักรของพระคริสต์ขอฝากคำทักทายมายังพวกท่านด้วย พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านให้สังเกตดูคนที่ก่อเหตุวิวาทและทำให้คนอื่นหลงไปจากคำสอนที่ท่านทั้งหลายได้เรียนมาจงตีตัวออกจากคนเหล่านั้น เพราะว่าพวกเจ้าไม่ได้รับใช้พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาของเราแต่รับใช้ปากท้องของเราของตัวเองและได้ล่อลวงคนซื่อให้หลงด้วยคำไม่ไพเราะอ่อนหวาน ด้วยคำไพเราะอ่อนหวาน การเชื่อฟังของพวกท่านก็เลื่องลือไปถึงหูทุกคนแล้วข้าพเจ้าจึงมีความยินดีเพราะท่าน ข้าพเจ้าอยากให้ท่านเชี่ยวชาญในการดีและทึ่มในการชั่ว ไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงปราบซาตานให้ยับเยินลงใต้ฝ่าเท้าของพวกท่าน ขอพระเจ้า ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงอยู่กับท่านเถิด ทิโมธีร่วมงานกับข้าพเจ้า ลูซีอาสยาโสนและโสสิปาเธอพี่น้องร่วมชาติของข้าพเจ้าฝากคำทักทายมายังท่านทั้งหลายด้วย ข้าพเจ้าเทอร์ติอัสผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ตามคำบอกขอฝากคำทักทายมายังท่านทั้งหลายในองค์พระผู้เป็นเจ้า กายอัส เจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าเป็นผู้บำรุงคริสตจักรเขาทั้งหมด ฝากคำทักทายมายังท่านเอรัสทัส หัวหน้าการคลังประจำเมืองและ คาราทัส น้องของเราฝากคำทักทายมายังท่านด้วย ขอพระคุณแห่งพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดอาเมน คำยอพระเกียรติตอนจบ จงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถให้ท่านทั้งหลายตั้งมั่นคง ตามข่าวประเสริฐซึ่งข้าพเจ้าได้ประกาศนั้นคือเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์และตามการเปิดเผยข้อล้ำลึกซึ่งได้ปิดบังไว้ตั้งแต่โบราณกาล แต่เดี๋ยวนี้ได้เปิดเผยให้ปรากฏแล้วโดยคำเขียนของบรรดาผู้เผยพระวจนะให้ชนทุกชาติเห็นประจักษ์ตามเรื่องตามซึ่งพระเจ้าผู้ทรงดำรงเป็นนิจได้ทรงบัญชาไว้เพื่อให้เขาได้เชื่อ โดยพระเยซูคริสต์ขอพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าผู้ทรง สัพพพัญญะแต่องค์เดียวสืบๆไปเป็นนิจอาเมน